สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมวลเลย์ถึงแม้ว่าการแข่งขันการเป็นเจ้าภาพ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ที่ไทยเราจะเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ความประทับใจของดาวตบแต่ละชาติที่ได้มาไทยของเราก็ยังไม่จบครับ สาวๆแต่ละชาติก็เริ่มมีการลงภาพที่ได้มาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราได้มาแข่งขันด้วย แล้วก็ถือว่าไทยเราเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วครับทำให้สาวๆไปท่องเที่ยวกันอย่างแฮปปี้เลย ล่าสุดมากันที่สาวๆโปแลนด์ สมาเซกมีการนำทีมพาเพื่อนๆท่องเที่ยวประเทศไทยของเราครับ นี่เลยครับภาพนี้เธอก็ได้ลงเอาไว้ เป็นการนั่งรถตุ๊กๆนั่นเอง สาวๆโปแลนด์ก็แฮปปี้จริงๆครับ กับการนั่งรถตุ๊กๆไทยแลนด์แบบนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีความน่ารักของสาวๆตามภาพเลยครับ สวยมากๆเลยทุกคนเลย มีการใส่ชุดไทยแล้วก็เซลฟี่ท่องเที่ยวกันแบบฉ่ำๆน่ารักจริงๆเลยครับสาวๆแต่ละคนนี่แหละครับเป็นความสุขของดาวตบต่างชาติที่ได้เข้ามาในประเทศไทยของเรา ทุกคนนอกจากที่จะมีเกมการแข่งขันแล้ว ก็ได้มาเจอกับกองเชียร์ชาวไทยของเราที่ต้องบอกเลยว่า support ทุกคนอย่างดีงามมากๆ อย่างสมาเซกเธอก็ได้มีการลงบรรยากาศเหล่านี้ในโซเชียลของตัวเอง แล้วก็ได้มีการขอบคุณแฟนๆกองเชียร์ชาวไทยด้วยครับ ที่ถือว่าเป็นกองเชียร์ที่พิเศษมากๆ เธอได้บอกไว้แบบนั้นเลยครับ นี่เลยครับสาวๆใส่ชุดไทยเกล้าผมกันแบบฉ่ำๆเลยจริงๆ ถือว่าเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจครับ สาวๆทุกคนมีความแฮปปี้อยู่แล้วที่ได้เดินทางมาในประเทศไทยของเรา เป็นเมืองที่มีความสวยงาม มีวัฒนธรรมดีๆ แล้วก็มีผู้คนน่ารักที่พวกเขาต่างก็ประทับใจกันรัวๆเลยครับ เอาเป็นว่าปีหน้าถ้าหากว่าไทยมีโอกาสเป็นเจ้าภาพ เราคงได้เจอกับสาวๆ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้กันอีกเช่นเคยครับ ก็ดีใจครับที่สาวๆแต่ละชาติแฮปปี้ขนาดนี้ที่เดินทางมาในประเทศไทยของเราในครั้งนี้ครับ